จริงเหรอเป็นคอนเทนต์หรือเปล่าที่แม่เป็นลุกเป็นลุกเป็นลุก
เพราะเป็นคนหน้ามืดแล้วก็เงียนด้วย หน้ามืดแล้วก็เงียนด้วย
จริงเหรอคะคุณผู้ชม
เขาเกิดมาหน้าสวยหน้าไม่เหมือนผู้ชายจริงๆเพศกำเนิดเป็นผู้ชายจริงๆค่ะเป็นคนสวยสง่าเก๋อร่อยเซ็กซี่นี่คือเวรกรรมที่เราได้มาโอ้แล้วก็เป็นอย่างนี้ต้องตำแจ่วตำอะไรบ้างเคยต่อติดกันอะ25 ครั้ง25 ครั้ง25 ครั้ง อยากรู้อยากเห็น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาพบกับรายการอยากรู้อยากเห็นอีกแล้วนะคะแต่ไม่รู้ว่า EP นี้คือ EP เท่าไหร่ที่อยากรู้ไปดูหน้าคลิปเอาเองค่ะในแคปชั่นนะคะบอกเลยว่าวันนี้ที่จะสุดตั้งแต่เกิดมาอายุ 20 ปีปีนี้บริบูรณ์นะคะเพราะว่าเพิ่ง 19 ปีที่แล้วเนาะแล้วปีนี้ 20 ตื่นเต้นมากยังไม่เคยไปบ้านใครขนาดเราเคยไปบ้านแบบพี่เอหรือว่าซุปตาดังๆอย่างเงี้ยยังไม่เทียบเท่าบ้านที่บ้าจ่างนั่งอยู่เลยขนาดเราเนรมิตฉากที่สตูเราเป็นบ้านเปิดแอร์ฉ่ำแล้วนะที่เนี่ยเหมือนเราก้าวเข้าไปในห้างสยามสแควร์วันแอร์เย็นฉ่ำขนาดเลยคุณผู้ชมเพราะว่าบ้านเนี้ยถ้าสมมติว่าอลิซาเบธมาอยู่นะเขาก็เขินเหมือนกัน <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ EP นี้บอกเลยว่าไม่อยากให้พลาดนะคะเพราะว่าหลายๆคนอาจจะรู้เรื่องเข้ามาเยอะแล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นอยากรู้อยากเห็นเราจะเจาะลึกเข้าไปอีกว่าวันนี้เนี่ยประเด็นต่างๆในชีวิตเขาที่เกิดมากว่าจะมีบ้านเป็นห้างสรรพสินค้าเนี่ยมันมายังไงวันนี้ขอต้อนรับพี่เอแคร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตรงไหนที่พูดผิดบ้างเมื่อกี้
ข้อแรกน้ำเสียงขี้เสือกมาก <laughs> ข้อที่สองคือ แอร์เย็นเหมือนห้างสยามสแควร์วันสยามสแควร์วันตรงไหนเย็น
เรื่องจริงนะ
<laughs> พอเป็นห้างกึ่ง outdoor อีดอก
เอาหรอ
คือพูดไปเรื่อย
ไม่แต่บ้านเหมือนห้างจริงๆแม่จะรู้แล้วแหละว่าเวลาแม่ทำคลิป home tour ว่าทำไมแบบว่าอุ้ยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยฉันเพิ่งมาเหยียบวันเนี้ย
เป็นยังไงบ้างของจริง
หนูมีความฝันแล้วเมื่อก่อนหนูไม่เคยมีความฝันเลยนะ
ว่า
ตอนนี้หนูมีความฝันแล้วว่าหนูต้องมีแบบแม่แคร์ให้ได้
อีกนานอีกนานอีกนาน <laughs> แล้วก็ข้อหนึ่งที่แบบตกใจเชื่อว่าคุณผู้ชมเองก็ตกใจ
ยังไงแม่
มืออยู่20อะ <laughs> หรอ
เวลาใครถามก็บอกหรอก็ปีหน้าเกณฑ์ทหารแม่
คนเม้นแล้วว่าหรอ มีการใส่ detail นะว่าปีที่แล้ว19เนาะปีนี้ก็20
<laughs> ปีหน้าอยากให้แม่แต่งหน้าไปจับทหารให้หน่อย
ได้สิบอกว่าอย่างนี้เขาเอาอยู่แล้ว
แม่ <laughs>
แต่งยิงไปเขาก็เอาตรงเนี้ย
แม
ไม่เนียน
่ มีเรื่องอะไรให้ถามบ้างเพราะแม่ไปพูดหลายรายการละ
อยากถามเรื่องอะไรคนเหี้ยอะไรจะบอกมีเรื่องอะไรให้ถาม
จริงๆอยาก <laughs> หนูอยากรู้อยากเห็นเรื่องความรักของแม่อยู่ดีมาประกาศเลิกกับไอ้สื่อแล้วหนูเป็นสื่อหนูงงมาก
ดูก็เลยกระจายข่าวไปเลยว่า
<laughs> กระจายข่าวเราก็เลยรีบทำข่าวเลยเด็ดไอเราชื่อดังเลิกแล้วอย่างเงี้ย
ก็ใช้คำว่าห่างกันดีกว่าเพราะว่าทุกวันนี้ก็ยังคุยกัน
คำว่าห่างกับเลิกมันต่างกันยังไงแม่
เลิกคือตัดขาดไงแต่ว่าอันนี้คือยังคุยกันยัง take care ยังดูแลกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
แต่เห็นไหมแม่แก๊งฮิวีอะไรเงี้ยไม่ว่าจะไปเคยทำงานเรื่องโอฮาน่าเขาก็เหมือนมีแซวแม่อะไรเงี้ยนู่นนี่นั่น
แซวว่า
แซวเรื่องไอซ์สื่อยังลืมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแม่
ไม่ก็ที่ยังลืมไม่ได้เพราะเราไม่ได้ตั้งใจจะลืมตั้งแต่ต้นก็มันอันนี้เรื่องความรู้สึกจริงนะคุณมีความรู้สึกตลอดว่าโลกเรามันใหญ่มากอะการที่คน ซึ่งไม่ได้อยู่ใกล้กันบ้านไม่อยู่ตำบลเดียวกันบ้านไม่ได้อยู่จังหวัดเดียวกันอย่างเงี้ยมันโคจรมาเจอกันได้อะมันไม่ใช่เรื่องง่ายดังนั้นเนี่ยถ้าวันหนึ่งเราเคยโคจรมาเจอกันแล้วทำเรื่องดีต่อกันอะมันไม่มีเหตุผลที่ต้องแยกกันแล้วก็ตัดขาดกัน
เรื่องที่ห่างกันพ่อแม่เป็นคนผิดถูกไหม
ทุกคนเป็นคนผิด ทุกคนมีความผิดในแบบฉบับของตัวเองการใช้ชีวิตที่ง่ายที่สุดนะถ้าเราไม่อยากให้ทุกอย่างมันเป็นความผิดอ่ะก็ต้องรีบห่างกันให้ยังมีความทรงจำที่มันดีต่อกันดีกว่า
แม่มีมือที่สามจริงไหม
ไม่มีมือที่สาม
เลยทำให้พี่ไอซ์เขาโกรธ
ไม่มีมือที่สามฉันไม่ใช่คนเจ้าชู้ไม่มีใครมีมือที่สาม
หนูเชื่อ
มึงมีตั้งแต่มือที่สาม
ไม่มีหนูยังไม่มีแฟนเลยเกิดมา20 ปี
อย่าแอบมึงมีผัวค่ะ
<laughs> ไม่มี
มึงมีผัวสองคนอ่ะให้เล่าไหมให้กูเขียนข่าวไหม
อ่ะต่อแม่อ่ะ ไม่เป็นไรแม่วันนี้
ให้กูเขียนไหม
<laughs> วันนี้หนูมาอยากรู้อยากเห็นเรื่องแม
แล้วไปก็เดี๋ยวไม่เขียนไม่บอก
่ อ่ะ ก็ไม่ใช่มือมีที่สามแล้วแม่
ไม่มือที่สามมันก็เป็นเรื่องแบบกิ๊กก๊อกกุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำที่แบบไม่อยากทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะตั้งแต่คบกันมาจนถึงวันที่ทุกวันนี้ห่างกันอยู่ก็ยังไม่เคยทะเลาะกันเลยนะไม่มีวันไหนที่ทะเลาะกันเลยไม่เคยทะเลาะกัน
แต่มีคนว้าวมากพอแม่ประกาศตัวมีแฟนเป็นพี่ไอ้สื่อเสร็จปุ๊บเขาว้าวก็เลยจริงหรอเป็นคอนเทนต์หรือเปล่าที่แม่เป็นลุกเป็นลุกเป็นลุก
มึงยังเป็นลุกเลยอะไรอย่างงี้ตอนนี้เราช่วยกันตอบมาในฐานะที่เราเป็นลุกทั้งคู่
หนูไม่ได้เป็นลุกดูเกิดมายังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เลย
อุบาท อันนี้ช่วยกันตอบเราเป็นลุกได้ไหมผมยาวถักเปียเนี่ยโอฮาน่าเนี่ยเป็นลุก
หนูก็ไม่เคยหนูไม่เคยจริงไม่เคยลองเลยแม่หนูไม่เคยมีเพศสัมพันธ์
จริงหรอ ข้าพเจ้า
นายมาริสาอินอ่อน
แด่บุญบารมีที่สั่งสมมา
ไม่เอาแม่พาแม่ศักดิ์สิทธิ์มาไม่เอาไม่เอาไม่เอาแม่ทำไมหลายคนทำไมพอเวลาบอกว่าพี่แคร์เป็นลุกต้องควรต้องว้าวว่ะ
จริงๆคำถามเนี่ยมันเป็นคำถามที่ไม่อยากตอบมากเลยใช่ป่ะมันเป็นรู้สึกว่ามันเป็นยุคที่มันเปลี่ยนผ่านทั้งเรื่องเพศไปแล้ว
2023แล้ว
มันเป็น fluid gender ไปแล้วว่าทุกคนมีความลื่นไหลได้แล้วอะเรื่องเพศมันเป็นสิ่งที่มันลื่นไหลได้แล้วอะนึกออกไหมไม่เกี่ยวว่ารูปลักษณ์ภายนอกเราจะเป็นผมยาวผมสั้นหรืออะไรก็ตามอะรสนิยมของการแต่งกายรสนิยมของการแสดงออกทางอารมณ์การพูดการจาและรสนิยมของการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันคือคนละอย่างกันที่เราต้องแยกออกจากกันสำหรับเรารู้สึกมาตั้งนานแล้วที่คนคิดว่า เป็นลูกเนี่ย
เอ๊ะคนชอบแซวพอบอกว่าจะเป็นลูกเอ๊ะอีเอ๊ะอย่างนี้เลย
มันจะมี คือมันเป็นอย่างนี้สมัยก่อนนานมากสมัยที่แบบเริ่มทำเพจจือปากใหม่ๆสมัยนั้นทุกคนต้องได้ออกรายการพี่บุ๋มใครได้ออกรายการพี่บุ๋มมันคือถือว่าสุดยอดแล้วแล้วพี่บุ๋มถามว่าเป็นอะไรซึ่งตอนนั้นน่ะต้องยอมรับว่าสังคมเรามันก็ยังใหม่อยู่คือเป็นสังคมไทยเป็นสังคมที่มีกระเทยมาเป็นพันปีนะอีดอกแต่ว่าก็ยังคิดว่าคือกระเทยคือเรื่องใหม่อยู่อย่างแล้วพี่บุ๋มถามว่าเป็นยังไงคือไม่รู้จะเล่ายังไงตอนนั้นเราเด็กมากอ่ะแล้วฉันเป็นเด็กเนิร์ดอ่ะมันดูทะลึ่งอ่ะในหัวมันคือดูทะลึ่งจะไม่ค่อยกล้าพูดอย่างเงี้ยจะเล่าว่าพี่บุ๋มหนูว่าชอบแต่งหน้านะแต่ว่าตอนด่าหนูชอบเป็นคนมากกว่าโดนแต่โดนได้ไหมโดนได้แต่ว่าชอบเป็นคนมากกว่าอย่างเงี้ยไม่รู้จะเล่ายังไงก็เลยตอบเป็นภาพรวมง่ายๆเป็นลุคพี่บุ๋มเป็นลุคเหรอใช่ค่ะเป็นลุคอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันคือคำตอบที่ง่ายและเห็นภาพมากที่สุดแต่พอเวลามันผ่านมาเนี่ยอยากจะขยายความตรงนั้นว่ามันคืออะไรมันคืออย่างนี้ถ้าสมมติว่าฉันจะมีแฟนคนหนึ่งอะบุคลิกการอยู่กับแฟนฉันอะฉันจะไม่ใช่เป็นฝ่ายภรรยาหมายถึงภาพรวมคือการดูแลการเอาใจใส่หรือการเป็นผู้นำอะไรเงี้ยภาวะต่างๆของฉันอะมันไม่ใช่ภาวะของการเป็นภรรยาฉันชอบที่จะเป็นสามีมากกว่าถึงแม้ว่าอันที่ฉันอยู่กับไอ้สื่อสักอะไรเป็นอย่างเงี้ยแหมเยไอวันนี้แต่งตัวดีชนะฉันก็ยังมีมุมของฉันแต่ว่าโดยรวมโดยองค์รวมในการดูแลกันซึ่งกันและกันน่ะฉันชอบเป็นฝ่ายที่เรียกว่าสามีมากกว่าอะไรแบบนี้แล้วเราก็เป็นแบบนั้นมาโดยตลอดถามว่าเราโดนได้ไหมเราโดนได้ก็เอา
คืออะไร
ก่อนใส่เจลแล้วใส่ไปในรู
แวะต้อง18บวกอัพอัพ เดี๋ยวตัดต่อตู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 
คือก็โดนได้แต่ว่าแค่รู้สึกว่าถ้าเลือกได้ก็จะชอบท็อปมากกว่าอะไรแบบนี้คือมันก็แปลกนะจริงๆมันก็ไม่ได้แปลกอ่ะก็ไม่รู้ว่า
ไม่แปลก
ในภายใต้ในทุกปีที่จะต้องมีคนมาออกเรียกร้องความเท่าเทียมกันซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยเก้งกันเถอะที่เห็นแอปโพสกันฉ่ำเรียกร้องความเท่าเทียมสมรสเพศเดียวกันอย่างเงี้ยยังก็แอปช่วยกันแอปกันอยู่แต่พอองค์รวมจริงๆก็ยังล้อกันอยู่ล้อกันถึงขั้นว่าในวงสมมติอันนี้วงการกระเทยมันเข้าใจได้แล้วว่ามันมีความ fluid เนาะแต่ในวงการเก้งเองอ่ะซึ่งเคยผ่านวงการเก้งมาก่อนเนาะถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีเพื่อนเป็นเก้งเยอะก็ตามเนี่ยเก้งก็ยังมีการแบ่งชนชั้นกันถ้าสาวคือจบละดาวเลยทีนี้ตลาดล่างละ
แต่พอถึงเรียกร้องปุ๊บ
อุ้ยช่วยๆกันนะคะตอนนี้เราต้องเท่าเทียมกันเลยช่วยกันลงเลยชื่อนะ
เออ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 
มันจะมีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยถ้าองค์รวมจริงๆถ้าดูภาพลงถอยหลังออกมาดูอีกนิดนึงก็ยังล้อกันอยู่ก็ยังสงสัยกันอยู่ลุกเล็บเจลต้องมี
อ่า เออ
ลุกเล็บเจลเอแคร์ตำนานลุกตัวท็อป
อ่าโดยเออ
ออกสาวลุกโดยเนี่ยก็ยังมีการอะไรแบบนี้กันอยู่อะไรอย่างเงี้ยในฐานะที่เราเป็นคนทำรายการเองอะบางซีนอะก็ยังจำเป็นต้องใส่มุกแบบนี้เพราะรู้ว่าคนชอบหลังๆมาก็เลยเริ่มตัดทอนออก
อืม แม่อย่างงี้นะขนาดทำข่าวอะทำข่าวอาชญากรรมเนาะถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายก็จะแบบว่านายกนายขอแต่ถ้าเป็นกระเทยปุ๊บสาวประเภท
ค่อยๆตัดทอนออกเรื่อยๆ อืม อืม อืมอืม เท่านั้นที่ knock everything
ก็เลยงงว่าพอสาวประเภทปุ๊บคุณก็จะเหมารวมมาเลยพอสาวประเภทก็จะแยกอีกนะว่ากระเทยกับทอมทอมจะไม่ค่อยโดนนะแม่ก็จะไม่ค่อยโดนบูลลี่นะ
อืม เออ หนุ่มหล่อหนุ่มหล่อสาวหล่อต้องมี
ก็เลยงงว่ากระเทยมันจะโดนเยอะเนาะ
เพราะว่ากระเทยมัน mass ไงคำว่ากระเทยในไทยมัน mass สุดมันคนก็อยากรู้เรื่องกระเทยอ่ะไม่มีใครอยากรู้เรื่องเกย์กระเทยมัน mass ก็เลยเป็นเป้าในการเล่นคำได้ง่าย
มีอีกเรื่องหนึ่งที่หนูอยากรู้ในกลุ่มพี่หวีตอนนี้มี5คนแล้วรวมแม่ด้วยเนาะทุกคนมีดราม่าหมดเลยแต่แม่เป็นคนเดียวที่อยู่รอดปลอดภัยทั้งๆที่แม่ก็เป็นคนอยู่เบื้องหลัง
อืม อืมอืม อืม แล้วพอฉันรอดมานานๆใช่ปะคนก็เมนฉันว่าไอ้แคเท่ากับหาเพราะว่ากูรอดบ่อยเพราะว่ากูอยู่เป็นกูต้องหาอะไรมาต่างพูดดี
ไม่รู้หนูก็โดนอยู่
จริงเหรออ๋ออันนี้มึงเพราะว่ามึงก็พูดไปเรื่อยอันนี้อาจจะมีมันจะมีนิดนึงมันจะมีแต่ฉันเนี่ยนะคนอย่างฉันเนี่ยนะต้องหาหรอ
หนูก็โดนว่าอีหวาน หนูงงมากภาพลักษณ์แม่เท่ากับนางเอกร้อยล้านเลยนะ
รู้ไหมว่าเคยเศร้ามากนะตอนที่ดังใหม่ๆอะเรื่องราวเป็นอย่างนี้เว้ยฉันออกหลายรายการฉันต้องยอมรับว่าฉันเป็น beauty blogger ดังในฐานะ
เออ
beauty blogger นะแต่ถูกเชิญไปออกหลายรายการมากทั้งรายการเล่าชีวิตรายการ talk สินค้าทุกวันก็ยังเล่ออกรายการทีวีอยู่ไม่รู้ทำไมบล็อกเกอร์คนอื่นเขาไม่ได้ออกขนาดนี้ฉันได้ออกบ่อยมากแล้วการเล่าในแต่ละรายการเขาจะมีเวลาจำกัดรวมถึงเวลาเราเล่าอะไรบางอย่างเวลาเราออกรายการมันจะมีคนมาโทรสัมภาษณ์ก่อน1วันใช่ไหมแล้วเวลาถ่ายจริงอะสิ่งที่เราให้สัมภาษณ์ไปกับสิ่งที่เราถ่ายจริงอะมันบางทีมันอาจจะไม่รายละเอียดไม่ครบอะเพราะว่าตอนเราถ่ายจริงมันจะมีเวลาจำกัดโดยเฉพาะพิธีกรบางคนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีการถามซึ่งไม่ได้ถามละเอียดการเล่าในแต่ละที่มันก็เลยแบบว่ามีการแบบว่ารายละเอียดไม่ครบกันเรื่องราวคือฉันเคยให้สัมภาษณ์ไปแบบนี้ว่าเพจจือปากเนี่ยดังมาเพราะว่าชอบดูรายการเธอเที่ยวไทยหมายถึงว่าชื่อคำว่าจือปากนะชอบดูรายการเธอเที่ยวไทยแล้วมันมีการแข่งขัน
อืม อืม
กันในรายการคือการแข่งขันถ่ายรูปแล้วมีพี่โอปอลปณิสลาตอนนั้นเป็นโอปอลปณิสลาพิมปุเป็นกรรมการแล้วพูดว่าฉันชอบการจือปากของยายก๊อฟก็เลยชอบคำว่าจือปากอ่ะอันนี้ situation ที่หนึ่งที่เล่าไปกับอีกรายการหนึ่งชอบใหม่ดาวิกาเพราะใหม่ดาวิกาออก backdrop ตอนนั้นและเป็นฉายาประจำมาดาวิกาว่าตาปือจือปากชอบคำว่าจือปากอะไรอย่างเงี้ยพอเล่าไม่เหมือนกันคนตีเลยอีเด็กคนนี้ตอแหลสรุปจะเอาชื่ออะไรกันแน่สรุปมันจะมายังไงกันแน่เล่าไม่เหมือนกับรายการเรื่องราวจริงๆเลยคือว่าฉันเนี่ยนะเรียนอยู่ม.รังสิตแล้วก็นั่งอยู่ข้างเพื่อนเพื่อนบอกว่าเออพักเบรก3ชั่วโมงกลับไปบ้านกูไหมไปนอนเล่นกันก็ขับรถกันแล้วเราอะดูโมเมพาเพลินทั้งชีวิตอะเราไม่เคยเห็นลิป Dior เราไม่เคยเห็นลิปชาแนลอะเราเห็นกระตามันอยู่ตรงเนี้ยแท่งละพันกว่าเราไม่มีเงินซื้อนะแล้วบอกว่าขอทาได้ป่ะอยากลองทาว่ามันเหมือนลิป Maybelline Matte 7ที่เราใช้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็หยิบขึ้นมาทาคือทาแบบทาลอยอะเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้มองกระจกอะคือทาก็ทาแบบคนทาลิปมันอย่างเงี้ยทาแล้วก็วางแล้วก็เออสีสวยป่ะวะเอา iPad ขึ้นมาถ่ายแชะรูปนั้นก็เลยกลายเป็นรูปโปรไฟล์เพจทุกวันนี้รูปแชะปากท่านี้คือรูปโปรไฟล์เพจทุกวันนี้ทีนี้ปุ๊บเราถ่ายเพื่อดูสีอันนั้นคือประโยคแรกก่อนอันนั้นคือสถานการณ์แรกคือเราถ่ายรูปกับอันที่2คือเธอเที่ยวไทยเพราะพี่โอปอลพูดอย่างนั้นจริงๆอันที่3คือดาวิกาอะไรอย่างเงี้ย situation ทั้งหมดมันรวมกันจนเคาะได้แล้วว่านี่แหละจือปากเนี่ยคือชื่อเพจเป็นแบบนี้คือมันมีหลายสถานการณ์ที่เราให้เราเอาคำนี้มันรวมกันได้อะคือคำนี้แหละแต่พอเราเล่าไม่เหมือนกันน่ะคนก็ตีไปแล้วอีเด็กคนนี้กูว่ามีแววตอแหลแน่เลย feel นั้นไอ้แค่เท่ากับหาเสียใจอะ
เออทีนี้ขอถามเรื่องหนึ่งแม่ต้องมีเงินเป็นหมื่นล้านหรือว่าพันล้านถึงซื้อบ้านเงินสด30 ล้านได้จริงไหมคะแม่
ไม่ถึงแกฉันทำงานมาแค่5-6 ปีเอง
แต่แม่ซื้อ30 ล้านแล้วซื้อรถเงินสดอีกนะ
ไม่ถึง
ทุกคนแบบว่าว้าวธุรกิจสีเทาหรือเปล่า
ไม่เทาไม่เทามันไม่ถึงคือต้องเห็นภาพว่าฉันทำงานหนักขนาดไหนอะ
หนักจริง
ยิ่งในช่วงที่กระทั่งวันนี้ที่มาถ่ายเนี่ยฉันทำงานหนักไหมล่ะฉันถ่าย 4-5 งานวันนี้ทำงานหนักมากแต่ข้อดีคือไม่เป็นคนไม่ใช้เงินอะยิ่งสมัยอยู่คลองเตยเนี่ยแบรนด์เนมนี่ไม่ได้แตะเลยเพราะว่าไม่รู้จะซื้อไปทำไม
อืม ขนาดตอนนั้นแม่มีเงินแล้วอะแม่ก็ยังไม่ได้ติดแอร์หรือว่าทำฝ้าทำอะไรนะ
มีเงินแล้ว ใช่มีเงินแล้วจริงๆมีเงินถึงขั้นกระทั่งแบบว่าจ้างคนขับรถก็ได้ซื้อรถตู้ดีๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าไม่ก็ยังนั่งวินมอเตอร์ไซค์ได้อยู่ตาไข่ข้างบ้าน30
อืมอืม
บาทถึง BTS เอกมัยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเอ้ยในเมื่อการใช้ชีวิตแบบเก่ามันยังอยู่ได้ทำไมเราต้องเปลี่ยนตัวเองขนาดนั้นเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนอย่างงี้ถ้าอะไรที่มันยังอยู่ได้ก็จะอยู่แบบนั้นแล้วค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆจะเป็นคนไม่กระโตกกระตากกระโดกกระดากอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแล้วข้อดีของการเป็นอย่างนี้นะคือทำให้ชีวิตเราปลอดภัยเพราะว่าอย่าลืมว่าเราอยู่ในสลัมคลองเตยถ้าเขารู้ว่าเรามีเงินล่ะยังไงปล้นไหมยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่พอเราใช้ชีวิตเหมือนเดิมเสื้อผ้าบางทีกระโปรงชายกางเกงก็ขาดก็ยังใส่ได้เป้านี่คือปะแล้วปะอีกเพราะว่าปะแถวบ้าน10 บาทเงี้ยก็ยังใส่ได้ก็ยังอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่มีเรื่องอะไรถามแล้วว่าแม่ก็พูดทุกรายการแล้วว่าอยากถามเรื่องอื่นมากกว่า
เรื่องอะไรอ่ะ
ถามเรื่องเซ็กดีกว่า
ทำไม
เสี่ยวไหมแม่เวลามีเซ็ก
เสี่ยวสิทำไมไม่เสี่ยวหรอ
แม่เคยแปลกสุดที่ไหน
เป็นคนไม่แปลกอ่ะเป็นคนไม่ทำอะไรตัวอ้วนไปแปลกตรงไหนไม่ได้อ่ะอ้วนแล้วมันลายมันชัดอ่ะ <laughs> นึกออกปะมันไปแปลกตรงอื่นไม่ได้อ่ะแต่อยากก็ชอบนะชอบดูชอบ
อ่ะถ้าให้เลือกหนึ่งสถานที่แบบแปลกสุดเลย
feel เอาแบบแปลกสุดเชื่อว่าที่วันนี้ยังตาตึงอยู่เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเก่งกันจังเลยอ่ะบน BTS แล้วฉันอ่ะเป็นคนที่ใช้บริการ BTS ตอนเรียนมากแล้วตำแหน่งที่ฉันชอบยืนอ่ะคือมันคือสุดของโบกี้อ่ะของแต่ละโบกี้ที่มันจะเป็นทางเชื่อมกันอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไปยืนกันตรงนั้นอ่ะทางเชื่อมโบกี้อ่ะ หรือกระทั่งหัวหรือท้ายโบกี้อะไรก็ตามที่เลื่อนเป็นหัวหรือท้ายมันจะมีซอกมันจะเป็นบะให้เราประมาณยืนได้หนึ่งคนอะ
ใช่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 
บะนั้นอะโอ้โหอีดอกเป็นดาวทวิตมากคือมันจะมีอีนึงเข้าไปอยู่ในบะแล้วก็เปิดออกมาเลยแล้วก็จะมีคนซึ่งนัดกันแหละโทรมาก็มายืนซ้อนบะ feel ว่าคนเหนียวคนเยอะมากอะไรเงี้ย
อ่า
เอามือไปข้างหลังแล้วก็ตำแจ่วตำแจ่วอะไรเงี้ยฉันรู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะมัน Amazing เกินอ่ะคือไปนัดกันยังไงแล้วมันอยู่ได้ยังไงอย่างนั้นน่ะแล้วคนตรงนั้นน่ะทำอะไรไม่รู้หรอหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่ถ้าแม่อยากลองก็อยากลองแบบนั้นเลย
กูก็ลองไม่ได้เพราะลายกูชัดเกินตัวใหญ่อีดอกอ่ะงี้คือซ้อมแหละนี่ความตัวใหญ่ปุ๊บนี่ตรงนี้สั่นแหละเห็นไหมนี่ตรงนี้สั่นมันทำไม่ได้มันไม่ต้องผอมๆตัวเล็ก
<laughs> เอา เออ คนไม่เห็นชัดละ การที่แม่จะมีแฟนคนหนึ่งอ่ะเรื่องเซ็กส์มันสำคัญไหม
ๆสำคัญนะก็มีความรู้สึกว่าสำคัญเพราะว่าเป็นคนหน้ามืดแล้วก็เงียนด้วย
แม่นะแม่ทำงานแทบจะทุก24 ชั่วโมงไม่ทำงานก็ไลฟ์สดพูดคุย
ฉันเป็นเพศชายนะเพศกำเนิดฉันเป็นเพศชายดังนั้นเพศ
หรอ
กำเนิดฉันเนี่ยแกเป็นผู้หญิงก็อาจจะไม่ทราบเพศกำเนิดชาย
ไม่ใช่เป็นผู้ชายหรอ
ใช่
จริงหรอคะคุณผู้ชม
ต้องเล่าตรงนี้ว่าไอ้แคร์เป็นคนมีเวรกรรมนะเห็นว่าชีวิตสะดวกสบายอะไรเงี้ยจริงๆเป็นคนมีเวรกรรมเพราะเกิดมาหน้าสวยหน้าไม่เหมือนผู้ชายจริงๆเพศกำเนิดเป็นผู้ชายจริงๆค่ะคือพยายาม
แต่ผมหน้าอะไร
เป็นคนสวยสง่าเก๋อร่อยเซ็กซี่นี่คือเวรกรรมที่เราได้มาคือพยายามเป็นเกย์ละแต่หน้าเสือกหวาน
ใช่ไหม เออ เออ
ก็โดนล้อว่าเกย์ตุ๊ดอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าก็ต้องบังคับตัวเองแต่งหญิงถึงแม้ว่าจิตใจจริงๆเราอยากจะเป็นเกย์เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเป็นเวรกรรม
เออ อ๋อ นี่ว้าวมากเลยเดี๋ยวเอาอยากพาดปกมากเลย
ขนาดหนวดเคราขึ้นแล้วว่ายังเหมือนแต่งเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์แบบไม่เหมือนอ่ะมันเหมือนแบบ
เห็นไหมล่ะ หนูพาดปกดีกว่าหนูว่าน่าจะมีหลายคนยังไม่รู้
เวรกรรมค่ะเป็นเวรกรรม
ชีวิตเอแคร์แท้จริงเป็นผู้ชาย
ใช่ซึ่งพยายามเวลาทำบุญคือพยายามแบบขอพรแล้วนะแบบว่าขอให้หน้าเหมือนผู้ชายสักทีเถอะ
จะเลิกยัง
มันไม่เหมือน
แม่จะหยุดยัง
อันหน้าก็เหมือนผู้ชายไหมล่ะ
ไม่มืออ่ะ
<laughs>
อ่ะแม่แล้วต่อ
การกับเพศกำเนิดเป็นชายซึ่งเรามีความรู้สึกว่าเราต้องมีเพศสัมพันธ์เพราะว่าเพศชายมันจะขี้แงกว่าผู้หญิงอยู่แล้วอ่ะแล้วก็เป็นอย่างนี้ต้องตำแจ่วตำอะไรบ้าง
หรอ
หล่ออีก
ครั้งหนึ่งอ่ะถ้าแม่ว่างๆครั้งหนึ่งวันหนึ่งเนี่ย
เคยต่อติดกันอะ25 ครั้ง25 ครั้ง25 ครั้ง
ด้วยข้าพเจ้าดิอ่ะ
เป็นคนที่ชอบสู้ด้วยตัวเลขอยู่แล้ว
จริงเหรอแม่ ทำได้ไงทำถึงโกน
<laughs> ทำถึงมันก็ทำถึงมาก
ตายแล้วแม่ใช้ชีวิตยังไงวะเช้าอยู่อย่างนั้นน่ะ
มันก็ทำได้ทำไมมึงทำไม่ได้หรอ
แม่ว้าวเกินมันทำยังไง25 ครั้งต่อวันเลยเหรอ
ทำเหมือนเดิมเหมือนบูมแมลงทำแล้วทำอีก <laughs> ทำไมมึงให้กูเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนอย่างนี้เป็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 นอย่างนี้ <laughs> อีดอกมันทำเหมือนเดิมได้
แล้วพอมีแฟนล่ะแม่
พี่แม่ก็น้อยลงน้อยลงมากเพราะรู้สึกว่าเรามีความรักละไม่ต้องมีละ อยากรู้อยากเห็นเกลียดมากเลยหรือป้าเอแคแล้วก็หารน่ะ คนอย่างกูเนี่ยต้องหาร
แหม
กูนึกออกแล้วว่าจะพูดเรื่องอะไร
อยู่ดีแม่พูดเลยเหรออยู่ดีแม่พูดเลยเหรอ
สวัสดีค่ะ รับไปเลย
ฮะอันนี้รายการคือทำได้เลยเหรอ
กดกิ่งได้เลยค่ะ
อ๋อ feel ไอ้นี่ไง feel บ้านแบบว่าอยู่บ้านอะไรเงี้ยมาบ้านเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยคุณผู้ชม
ฮัลโหลกดกิ่งได้เลยจ้า ส่งของใช่ไหม ค่ะค่ะส่งกดกิ่งได้เลยจ้าจบเห็นไหมถ้าเพอร์เฟก
แล้วแม่สั่งอะไรเป็นล้านเลยอ่ะ
ทุเรียน
เป็นล้านเลยอ่ะ
สั่งมาล้านหนึ่ง
เวอร์เกิน
แดกให้เปรมให้ฟูมปากเลยทุเรียนฟูมปากคนเมนฉันว่าเอแคร์เท่ากับหารหารอะไรอ่ะ
อยากรู้อยากเห็น